วิธีการทำน้ำใส่ต้นมะนาวเพื่อให้ออกลูกเยอะๆ ไม่ทันได้ถ่ายเมื่อกี้ ใส่นม นมจืด นมจืดหนึ่งกล่อง แล้วก็ เอ็มร้อย เอ็มร้อยหนึ่งขวด แล้วก็ผงชูรส ผงชูรสนี่หนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ หนึ่งช้อนโต๊ะ ใส่ไปแล้ว น้ำประมาณสิบลิตร แล้วก็เอาไปใส่ เอาไปใส่มะนาวค่ะ ใส่ แล้วก็มันจะออกลูกออกดอกออกผลเยอะ วิธีการทำแล้วก็จะได้กินตลอดทั้งปีเลย อ่ะ ไป ไปใส่ก่อน ใส่มะนาวก่อนทีนี้ อืม นี่ต้นมะนาวออกลูกลูกหนึ่ง ตอนแรกอะคือออกดอกเยอะมาก ออกดอกเยอะเลย เดี๋ยวเอาคันก่อน ออกดอกเยอะ แต่ว่าถ้าเราไม่ได้ทำแบบนี้อะ มันจะ มันจะไม่ได้กิน มันจะไม่ได้กินลูกสักที เห็น เห็นมีคนบอกป้าเขาบอกมาว่า ถ้าเราทำแบบเนี้ย เราจะได้กินตลอดทั้งปีเลย กินจนไม่หมดเลย ถ้ามันออกดอกขึ้นมาเนี่ย ดอกมันจะไม่ร่วง แล้วก็คน คน คน อืม ก็ลดตรง ตรงเง่ามัน น้ำนมนะคะ น้ำจืด น้ำนมกับเอ็มร้อย จืด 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 ไข่ ใส่ไป เนี่ย เอาเขาบางคนก็บอกว่าเอาไข่ เอาไข่ที่ ที่เราแกะออกมาสุบใส่ แต่ไม่รู้เกี่ยวหรือเปล่า แบบนี้เราต้องลองหลายวิธีก่อน ปลูกมะนาวมากี่ต้น กี่ต้น กี่ต้นก็คือแบบตาย ไม่ตายก็ไม่ได้กินลูก อ่าทีนี้ ทีนี้เอาน้ำ เอาน้ำไปรดดอก โอ้ เยอะไป เยอะไป โอ้ย โอ้ย หลอกมัน ออกลูกนะ ออกลูกออกดอกดีๆนะคะ อ่า วิธี วิธีการปลูกต้นมะนาวให้ออกลูกเยอะๆ เดี๋ยวเราต่อไปเราต้องมาดูว่าเออ มันจะออกจริงไหม อย่างที่คิด อย่างที่คิด อย่างที่เชื่อไหม ต้องลองดูก่อน จี๊ด อืม จะลดอีก อีกถัง กินนม กินนมเต็มเลย โอ้ กินนมเต็มเลย โอ้ย หากิจกรรมทำ ว่างจังวันนี้ อืม ออกลูกออกหลานเยอะๆนะ มะนาวจ๋า ต้นที่สองแล้วเนี่ย ต้นแรกนี่ป่ายไปแล้ว น่าจะ น่าจะได้แล้วแหละ ลดอีก จะลดอีกคันนึง มีอีกคันนึง ลดเยอะๆหน่อย ลดแบบ ให้มันเยิ้มๆไปเลย ให้มันเยิ้มๆไปเลย โอ้เยอะ ดูดิ เยอะเกิน น้ำมันออก น้ำมันออกไปทางนู้นแล้ว กินนมเต็มเลยทีนี้ไม่รู้มดจะมาหรือเปล่า มันไม่หวานไม่น่าจะมา โอเค เสร็จแล้ว กิจกรรม กิจกรรม ปลูกต้นมะนาวให้ออกลูกออกผลเยอะๆ แบบนี้ <laughs> ต้องแบบนี้ โอเค บ๊ายบาย ไปแล้ว ไปแล้วนะคะ